นคร คือเฮียกวงของผมคนนี้ เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยก่อน ขณะนี้กำลังทำหมูแดง หมูแดงนี่ทำจากมีกึ่งใช่ไหม
มีกึ่งแท้ๆเลยครับ
มีกึ่งแท้ๆเสร็จแล้วก็เอามาหมัก
เอา
กับ
เอามา
เครื่องปรุง
หมักอ่ามานวดก่อนนวดแล้วก็ค่อยมา ตีทำเป็นก้อนๆแล้วมาตีตีแล้วค่อยมา
ตีจนแบน
ครับครับแล้วมาต้มครับต้มเสร็จแล้วก็ทอดทีหนึ่ง
อ่าอ่า เอามาต้มแล้วก็มาทอด
ครับ ทอดแล้วแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บหน่อย
น่ะ
แล้วเอา เครื่องปรุงของวงสูงร้านพริกไทยกำมือครับ
อ๋อเครื่องปรุงของอ้วนศูนย์และวิไทยตามือ นี่ตรงนี้ต้มหรือผัด
นี่เวลาเคลือบครับเคลือบให้กินเนื้อเข้าไป
อ๋อให้มันเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อแล้วเดี๋ยวก็เอาไปย่าง
อ๋อ
ค่ะ
นี่เจทีหนึ่งเฮียกวงทำวันเท่าไหร่เนี่ย
เจอ ปีหนึ่งวันหนึ่งหาร้อยกว่าสองร้อยโลครับ
วันวันหนึ่งเนี่ย ประมาณสองร้อยโลนะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือว่าน้ำหนักเท่าข้าวสารสองกระสอบ
สองร้อยโลครับ อ่าครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นหมูย่างเจทั้งสิ้นเลยทีเดียว
แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่มาขายแจต้องเอานี่ผมไปใส่หมี่มั่งเอาไปร้านอาหารก็ไปทำน้ำ
อ่า
อ่าน้ำตก
นั่นแหละน้ำตกเจ
น้ำตกพวกนี้อ่าน้ำตกพวกนี้ทำได้หมดคอหมูย่างก็ได้
ก็ คอหมูย่างก็ได้อยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลยทีเดียวอ่า
ครับ อ่า
นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีตอนย่างนะครับ
ครับครับมอมยืนออกห่างหน่อยครับ
อ่า ไม่เป็นไรอ่ะคือ
ไฟลุก
ไฟลุกเหรอ
อ่าลุกหน้า
โอ้เอาหมูย่างไฟลุกอ่ะนี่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  นี่ตอนนี้ไม่ใช่ควันไฟจากสุมาตรานะครับ แต่เป็นควันไฟจากเฮียกวงย่างหมูฮะ ย่างหมูเจ อ่า นี่แหละควันนี่จะออกไปจนกระทั่งถึงปากตรอกเล่งบวยเอีย
กลิ่นหอมมันจะออกไปถึงปากซอยนะ จริงๆ
<laughs> แล้วคนต้องเดินมาเลยเมื่อกี้ฝรั่งสองคนจะเดินตามหาอยู่ ฮะเดินสูดกลิ่นมาเลย <laughs> เออ นี่นี่ตอนนี้แสดงว่าได้แล้วไม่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 ลุกแล้วนะ
ไม่ลุกแล้วครับ
อ่า ลุกหนเดียวพอ <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ นี่พร้อมที่จะส่งแล้วออกไปเห็นไหมฮะ นี่ก็คือพริกเผานะฮะ สำหรับจิ้มแกอะไรต่างๆนาก็ได้เพราะว่า
ทำต้มยำอะไรได้ทุกอย่าง
ทำได้หมดและนี่คือซอของ อีกวงเขา นะฮะ
แบ่งแบ่งแล้วช่างดูก่อนเพราะมันเก้าสิบโล
ท่านผู้ชมครับ
เก้าสิบโล
ถึงแม้ว่าวันที่ผมมาเดินที่เล่งบวยเอีย จะไม่ใช่วันจ่ายสำหรับเทศกาลเจ แต่ก็มีคนมา จับจ่ายกันมาก มากเหลือเกินจนกระทั่งกว่าจะฝ่าด่านออกมาจนถึงร้านขายของเฮียจือเขาร้านขายผลไม้เนี่ย ก็พลัดหลงไปหนึ่งท่านครับ คือผู้การถาวรป่านนี้คงอยู่ในกระแส วังวนของ พลเมืองทั้งหลายครึ่งกรุงเทพมาอยู่ที่เล่งบวยเอีย เพราะฉะนั้นผมก็เลยจับตัวคุณวิสิทธิ์ง่วนศูนย์มานะฮะมาแทน เพราะว่าตามตัวไม่ได้จริงๆ กำลังจะไปแจ้งความที่สถานีจักรวรรดิ พลตรีถาวรช่วยประสิทธิ์หายไปแล้วที่ตรอกเล่งบวยเอีย กว่าผมจะออกมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็หายใจได้เต็มปอดหน่อย ท่านก็เห็นแล้วว่าในนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของเจที่จะขายไปทั่วเมืองไทย รวมทั้งของผลไม้ของเฮียจือนี่ทั้งหมดเลย ที่จะขายไปทั่ว แล้วก็เรามาถึงตรงนี้ก็ถือได้ว่าผมได้เดินเล่งบวยเอียจบลงแล้ว ในเทศกาล ก่อนกินเจในคราวนี้นะครับ จะเริ่มกันในวันที่สองก็ขอให้ท่านที่รับประทานอาหารเจจงอร็ดอร่อยจากเครื่องปรุงทั้งหลายจากตรอกเล่งบวยเอียนี่นะครับ แล้วผมก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ